ครับสำหรับกอนี้เป็นไผ่ฟ้าหม่นนะครับ ฟ้าหม่นจาก ชุดที่เกิดจากกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนที่ต้นแม่ เพาะเนื้อเยื่อนะครับ ผ่านการเพาะเนื้อเยื่อแล้ว ปลูก นะครับ ปลูกคัดสายพันธุ์จึงนำกิ่งตอนมาปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากทางสวนสภาพอากาศมันค่อนข้างแล้งนะครับ ช่วงแล้งพอฝนเริ่มตกเนี่ย ลำไผ่มันจะออกเป็นกระนะครับ อาจจะดูแล้วมันแปลกตานะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ ไม่เข้าใจนะครับ สภาพแวดล้อมแต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันนะครับ อ่ะ เพื่อนเห็นไหมครับลำสวยมากลำใหม่ที่ขึ้นมานะครับ บวกกับปัญหาอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ทางสวนพบเจอก็คือมันจะมีแมลงนะครับ ไปเจาะ พอเจาะแล้วเนี่ยบางทีข้อนะครับ หรือลำมันเกิดความเสียหาย ตัวนี้ก็ฟ้าหม่นนะครับไผ่ฟ้าหม่น มีมีบางท่านนะครับ รับจากทางสวนไปปลูก กลายเป็นสวยนะครับ สวยกว่าของทางสวนด้วย เนื่องจากว่า เวลาทางสวนปลูกแล้วมันเจอแมลงเจาะนะครับ แมลงเจาะแล้วลำมัน เหมือนกับมันจะแคระแกนไปเลย แล้วก็ มันจะไม่ตรงอะครับ จากที่สังเกตนะครับ มันมันมันเกิดจาก แมลงนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ